สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้ง ตามนัดนะครับ เราจะมาเปิดลุ้นมังกรคู่ หลวงปู่แผ้วพลปัญโญนะครับ วันนี้เราสะสมกันมาได้อีกสิบลุ้นเช่นเดิม เรามีนัดกันมา นี่เป็นสิบลุ้นแล้วนะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลุ้นแรกของวันนี้นะครับ เหรียญมังกรคู่หลวงปู่แผ้ว พลปัญโญนะครับ รุ่นรวยสมปรารถนา รุ่นแรกวันนี้ ทองแดงมันปู นี่ครับ นี่ ผิวสวยๆนะครับ มีเหลือบๆ นี่จะเป็นบล็อกตำหนิบล็อกทองคำหรือเปล่า ดูเลขกันเลย แปดสองสาม สำหรับเหรียญมังกรคู่เหรียญนี้ เนื้อทองแดงมันปูหมายเลขแปดสองสามนะครับ เลยลุ้นที่สองกันเลย นี่ ฝนตกๆอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเย็นสบายไม่ร้อน เรามาเปิดมังกรคู่ กันดีกว่า รุ่นที่สองนะครับ ทองแดงผิวไฟหน้ากาก ทองทิพย์ ใช่หรือเปล่า น่า น่าจะใช่นะ ทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ หรือถ้าในใบรายการมันจะเป็น ทองแดงผิวไฟหน้ากากชนวนนะครับ นี่สำหรับเหรียญนี้ เลขโค้ดอะไรเอ่ย อ่า มันจะเป็นเลขคู่นะ เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า อ่า เลขโค้ดหนึ่งหนึ่ง เลขโค้ดสิบเอ็ดนะครับ สำหรับทองแดงผิวไฟหน้ากากเหรียญนี้ เลขโค้ดสิบเอ็ด อ่า เป็นลุ้นกันต่อเลย ลุ้นที่สาม อากาศเย็นๆแบบนี้ อยากจะเปิดสักห้าสิบลุ้น <laughs> แต่เรายังหาไม่ได้ ลุ้นที่สามกันเลย นี่ ทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟ หมายเลขอะไรเอ่ยเหรียญนี้ แปดสองสี่นะครับ หมายเลขแปดสองสี่ทองแดงผิวไฟ
อันนี้แปดสองสาม
ไหนเนี่ย
แดงปูอะ
อ๋ออันนี้อันนี้แปดสองสาม เอออันนี้ทองแดงแปดสองสามผิวไฟแปดสองสี่ เหรียญพี่เหรียญน้องกันนะครับ <laughs> แต่แค่คนละเนื้อกันเท่านั้นเอง ไปลุ้นที่สี่ ลุ้นที่สี่จะเป็นเนื้ออะไร โอ้ยสีทองอลามมาเลย ว้าว ไม่เป็นกระไหลทอง ใช่เปล่าใช่ด้วยกระไหลทองนะครับเหรียญนี้ นี่สวยมาก มองผ่านๆเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับดู อยากจะส่งให้เห็นเกล็ดมังกรมากเลยผมใช้กล้องไม่ค่อยเป็น ของจริงแบบสวยมากนะครับแบบเกล็ดคมมาก มองด้วยตาเปล่ายังสวยเลยครับเลขนี้ เหรียญนี้จะเป็นเลขอะไรใช้บล็อกทองคำหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันลุ้นเลขกันดีกว่าเลขสองมาแล้ว โอ้ยเลขตัวเดียวครับหมายเลขสอง
อืม
นี่ กระไหลทองนะครับหมายเลขสอง
เป็นเจ้าของ
นี่มีเจ้าของครับเหรียญนี้ โดนจองอีกแล้วครับประมาณเลขสองกับเลขหกเนี่ย นี่กระไหลทอง สวยนะครับทองคำคุณจน ไปลุ้นที่ห้า ลุ้นที่ห้าจะเป็นเนื้ออะไร เฮ้ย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 มีเงินเงินมา ชนวนแล้วชนวนหน้ากากนะครับ ชนวนหน้ากากอันปาก้า โอ้ยแต่เหรียญนี้สวยครับดูเหลือบรุ้งด้วยผิว โอ้เหรียญนี้สวยครับ ชนวนหน้ากากอันปาก้าผิวเหลือบเหลือบรุ้งนะครับดูดูดูในกล้อง ของจริงจะเห็นชัดนะครับในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัด เนี่ยดูข้างหลังครับเป็นรุ้งเลยนะครับ ผิวเหลือบรุ้งเลยมันปีกแมลงทับเลย บอกทองคำหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยส่งนะครับมาลุ้นโค้ดกันเลยดีกว่าเลขโค้ดเลขอะไรเอ่ย เลขหกมาแล้วนะครับ โอ้ยหกหนึ่ง แหมเลขหนึ่งห่างไปหน่อย ถ้าเลขหนึ่งไม่มีนี่โดนจองอยู่นะครับ ดูผิวสวยมากครับเหลือบรุ้งเลย หมายเลขหกหนึ่ง เออผมเพิ่งเพิ่งเคยเจอครับเหรียญนี้ อืมเหรียญนี้สวยผิวมันปีกแมลงทับเลยดูครับ จะเป็นเหลือบๆปกติที่เจอก็จะไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไปเลยน้ำตาล น้ำตาลด้านๆ แต่เหรียญนี้ออกเป็นเนี่ยครับรุ้งมาเลย ไม่ใช่รุ้งในผิวเหรียญด้วยเป็นเขาเรียกว่ายังไงรุ้งเหลือบปีกแมลงทับอะครับเนี่ยอยู่ที่มุมแสงเลย ถ้าเหรียญอื่นจะไม่ไม่ไม่ค่อยพบเจอเหรียญนี้สวยนะครับถือว่าสวย ไปลุ้น ที่หกกันเลยดีกว่า
น้องยังไงใช่ไหม
นี่ลุ้นที่หก จะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นอะไรเอ่ย ทองแดงผิวไฟ นี่ ทองแดงผิวไฟนะครับ ทองคำหรือเปล่าไม่ใช่มาลุ้นโค้ดเลย แปดอะไรเอ่ย แปดหนึ่งสามหรือเปล่า อ่าเลขโค้ดหมายเลขแปดหนึ่งสามนะครับ ทองแดงผิวไฟ หมายเลขแปดหนึ่งสาม ลุ้นที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยลุ้นที่ เจ็ด ลุ้นที่เจ็ดนะครับ เรามาแอบลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็น เหรียญเนื้ออะไร โอ้ลงยาเขียวทะลุมาแล้วนะครับ ลงยาเขียวทะลุมาแล้วครับมาสีเงินเงินมาแล้วครับเนื้อเงินหรือเปล่า อัปปาก้านะครับ อันปาก้าลงยาเขียวนี่ เนี่ยอันปาก้าลงยาเขียว เหนียวซับนะครับ นี่นี่แต่หูเหรียญจะมีตำหนิด้วยนะครับห่วงที่หูเนี่ยครับ ไว้เป็น ที่ เขาเรียกอะไร ไว้ดู บล็อกนะครับอนาคต อาจจะมีทำปลอมทำเก๊ออกมาเอาไว้เป็นตำหนิไว้ดูได้ นี่อันปากกานะครับมาลุ้นเลขกันเลยดีกว่า เลขสี่สิบสี่ อ่าใช่ครับอันปาก้าลงยาเขียวเหรียญนี้หมายเลขสี่สี่ รวมกันได้แปด เลข infinity สี่สี่เราได้มาเยอะนะครับมีทั้งเนื้อเงินเนื้อเงินเราได้มาสี่สี่หรือสามสิบสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เลขสี่สี่นี่เราได้มาหลายเหรียญนะครับเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกัน ไปลุ้นที่แปด ลุ้นที่แปดกันเลย ลุ้นที่แปดหนักๆเนื้อเงินหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย ใช่เปล่าเงินหรือเปล่า เนื้อเงินหรือเปล่า มาขาวมาเลย มีให้ลุ้นนะครับเนื้อเงินกับอันปาก้า ดูบล็อกก่อนดูบล็อกก่อน ไม่ใช่บล็อกทองคำ โอ้ยอันปาก้านะครับ อันปาก้าหมายเลขสองสาม อ่าอันปาก้าเพียวๆหมายเลขสองสามนะครับ แววมาเหมือนเนื้อเงินเลย นี่ครับนี่นี่ตำหนิที่หูเหรียญเอาไว้ศึกษากันได้ ทั้งขอบครับรอยตรงรอยตัด ต้องต้องส่องเหรียญจริงครับแล้วเราจะเห็นตำหนิเยอะทั้งเส้นสายฝน นี่ครับเส้นวิ่งต่างๆนี่สวยๆต่อ อันปาก้า ต่อไป เหลือสองรุ่นสุดท้ายของวันนี้เปิดกันเลยดีกว่า รุ่นที่เก้า รุ่นที่เก้านะครับ โอ้ยมาแล้วชนวนลงยาเหลือง นี่ครับชนวนลงยาเหลือง นี่ครับ มีคนแถวๆนี้ชอบนะครับชนวนลงยาเหลือง บล็อกทองคำหรือเปล่าไม่ใช่ หมายเลข สามหนึ่ง ชนวนลงยาเหลืองหมายเลขสามสิบหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ผมจะให้ให้ดูชนวนเหมือนกัน นี่ครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเนื้อชนวนธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มี วิ่งวิ่งแบบเป็นเป็นรุ้งแต่เหรียญนี้ครับนี่งานเหรียญที่มีหน้ากาก อ่าเนี่ยเนี่ยข้างหลังจะเห็นกันชัดเจนเลยนี่ถ้าถ้าชนวน เนื้อปกติจะเป็นแบบนี้ครับจอกสีน้ำตาล น้ำตาลธรรมดาด้านๆแต่เหรียญนี้นี่ จะเป็นรุ้งปีกแมลงทับเลย นี่ครับ นี่ต่อไปลุ้นสุดท้าย สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ ลุ้นสุดท้ายแล้วเราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร เป็นอะไรเอ่ย นี่ปิดท้ายด้วยเนื้อทองแดงมันปู เนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่ออกรุ้งๆนิดๆเหมือนกัน เนื้อทองแดงมันปู บล็อกทองคำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มาลุ้นเลขโค้ดกันดีกว่า เจ็ดมาแล้วนะครับ หนึ่งมาแล้วนะครับ สองนะครับโอ้ยเจ็ดหนึ่งสอง
เหมือนมีเจ็ดหนึ่งสามเมื่อกี้
นี่หมายเลขเจ็ดหนึ่งสอง ข้างๆมีพายกระซิบมันมีเจ็ดหนึ่งสาม
ใช่ แปดหนึ่งสาม
น้อง <laughs> นี่ครับเหรียญสุดท้ายของวันนี้เนื้อทองแดงมันปู นี่มาดูผลงานวันนี้กันดีกว่า
แบบนี้ได้ลุ้นเลย
ผลงานของวันนี้นะครับ นี่ ผลงานของวันนี้ ไล่กันเลยเหรียญแรกจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากาก ชนวนตามใบรายการนะครับแต่ดูนี่เหมือนหน้ากากทองทิพย์ แต่เป็นงานหน้ากากนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟ ที่สามก็เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ นี่จะเป็น เหรียญเนื้อชนวนหน้ากากอัลปาก้า นี่ครับชอบส่วนตัวชอบเหรียญนี้เป็นรุ้งเลย นี่ก็เหรียญต่อมาจะเป็นเหรียญเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับชนวนลงยาเหลือง ไปเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองคำหรือเปล่าแต่ไม่ใช่จะเป็นเนื้อกระไหลทอง นี่หมายเลขสองนะครับเหรียญนี้มีคนจองแล้ว ถ้ามาเลขหกเลขสองนี่มีคนจองเรียบร้อยนะครับ นี่ทองคำคนจน ไปเหรียญเนื้อทองแดงมันปูนะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงมันปู นี่สวยทุกเหรียญครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหน นี้จะเป็นเหรียญอัลปาก้าบริสุทธิ์อัลปาก้าเพียวๆนะครับ
อ๋ออันนั้นชนวนหน้ากากอัลปาก้าหรือเปล่า
นี่ สวยทุกเหรียญ นี้จะเป็นอัลปาก้าลงยาเขียว นี่เลขคู่นะครับสี่สิบสี่รวมกันได้แปดลงยาเขียวอีกต่างหากเหนียวซับ สำหรับผลงานวันนี้ครับนี่อย่างที่เห็น ได้มานิดหน่อย ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะมาพบกันอีก เหมือนเดิมโปรแกรมเดิมครับสะสมครบสิบลุ้นแล้วก็มาเจอกัน สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ